หาหันมันยืนปีนองแม่จะผูกจุกนวลปีนองไอ้เด๋มมเอรนมาเขือเทียโอ้เก็บมเมองว่าแน่เด๋ก็ได้เอตามมัดมื่อัดก็อีมันกลุ่มส่งอาทิตย์นี่าะแล้วก็มะเขือไอ้เด๋มมะเขือก็มีมะเขือเรืองมะเขือสีเขียวมะเขือสีขาวให้มันไหนาเด๋มในหนึ่งเลยโอ้เห็ดเจียวซะไอเห็ดเจียวป่าจําแล้วก็ปีนองไอ้ปีนองไอ้เด๋มมาเนอะกินเขาหน่อยโอ้น่ะลาป้านเขาเรียบร้อยแล้วเด๋มเสียงม่เสียงน่ะอันนี้มันแก่งห่างปลาอย่างหนึ่งซิร์ มาเต่าก็มาสู้แลอันนี้มันเจียวปลาเนาะเราก็เอาน้ำปูซะหน่อยนึงอันนี้ก็เป็นมะเขือเราไอ้กลับเจียวปลาเนาะเดยเสียงมะเสียงน่ะ sure. นี่มะเขือสีขาวแล้วก็มะเขือสีเหลืองมะเขือสีเขียวลายอ่นเสียงมะเสียงไหน่เดยคักตึกเกิดเป็นมือมากินนันมะเขือมะหังเทเราเดยเสียงมะเสียงน่ะพี่น้อยยอะพี่น้องมันย่ะกินข้าวน้ำแม่โอ้ไหนเดยเสียงมะเสียงน่ะกินอันห่างล่ แกงปลาปลา,ยาหายางหางปลาหยางนึงซะมาเต่ากรบวันมาสุกับมะเขือจำเจียวปลาเนี่หยหางปลาหยางเดียวเราไปเดียวกันให้เอี่ยวไว้ตื้นแดงกินมะเขือจำเจียวกันกินมะมามะเตาะนั่งเสียงติด อืมอดีมอกดูสอืมมานิ่นตื่นเมือคืนข มืเกือขาวม่อน่ิากี่กับเก็บอันอันส่วนสมองว่ากลาง

มาเต่ามาแต่งมาเออมาผัก

어, 반늘을뱉 ตัวปลาจะอ้อนเงีไปตัวปลาก็แม่นันปืไห่ไปวัดท่องอันไปกายสอนหนังสือน้ำกันแ่นอะปีนี้สอบใหญ่ไปวันอื่นนอะัแข่งงามหอดแข่งงาฟาดตัวปลาม่หสามตอนปลาอยางนองหันเนอะาปูฟาปลามาหาอโอน Ô bố hằng hàng pha Sì, sao? tao tón, tón mì nè mì nè Tón nè mì nè พักตึงมกากกันให้คงยิดตึกเอออันขอบบานยิดตึกอืม มาเสือนะ้ว่า,ากล่างมันเนี่ยอตอนเมื่อไปแต่ น,นี่บมะเขือหัมเบ่อันนี้แน่นอนอันใต้หลามจำแค่มะเขือหัมเบ่ให้เนาะมันคือหัมตัวเบ่แน่หล <c oughs> <c oughs> ังตึก กั้มจอปลาเตออะระออนเมื่อไปพี่น้องเอาหันหมาบน,นี้นะพี่น้องนะหักแป้งกันนะฉันสักกินยาก,ก่เมื่อกี้มาเขือไป้งเตระ กอวันไหนโอ้นปอดโควิดดีเต้อเมา่ต้องกังวลเราไปตั้งหลายอย่างโควิดน่สงบกลับมาปีจะลืมเลยโควิดน่ลืมเลยมาเปลี่ยนอะไรแล้วไม่เบื่อเลย มากีะขนนะะนะักไปไหนนะก็ไลก์ก็แชร์เป็นกับน้งใจนะ